สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกๆเรื่องราวนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีพลังแล้วก็พลังบวกในทุกๆวัน เพราะว่าเราจะต้องใช้พลังงานนี้นะคะขับเคลื่อนกระบวนการการใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มีความสุขแล้วก็คุ้มค่ามากที่สุด เพราะมันจะเป็นพลังงานจิตที่ดีนะคะ และเราจะได้ connect กับคนที่ใช่ และก็เราจะได้ประสบความสำเร็จในชีวิต คิดอะไรที่เรารู้สึกว่ามีความสุข เปลี่ยนแปลงอะไรที่เรามีความสุขเพื่อที่จะได้พัฒนาต่อไปในอนาคตนะคะทุกคน topic ของเราวันนี้ค่ะจะเป็น soulmate ที่จะมาเป็นคนที่รักคุณตลอดไปนะคะ Random อี พี นี้ของเรา เดี๋ยวเรามาดูซิว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรนะคะ soulmate ที่จะมาเป็นคนที่รักคุณตลอดไปค่ะ กับ Random อี พี นี้ขอพลังงานสื่อสารกับทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับฟัง Random อี พี นี้ค่ะ soulmate ที่จะมาเป็นคนที่รักคุณตลอดไป เขาคนนั้นคือใคร และเป็นอย่างไรคะ The Death แปดไม้เท้า The Star อัศวินถ้วย The Tower ค่ะ วันนี้จะเปิดไพ่สิบเอ็ดใบ อัศวินดาบ โซลเมทที่จะมาเป็นคนที่รักคุณตลอดไป สิบถ้วยค่ะ ว้าว ดีจังเลย สองดาบ หนึ่งถ้วย สี่เหรียญ ใต้ไพ่จะเป็นเก้าไม้เท้านะคะ โซลเมทที่จะมาเป็น คนที่รักคุณตลอดไปนะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่ ห่างไกลจากคุณนะคะ ห่างไกลอยู่ทางไกล และก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา เป็นคนที่ popular เป็นคนที่ มีเสน่ห์ friendly มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆก็ได้นะคะ มี มีหน้ามีตาในสังคมหรือว่าเป็นที่รักของเพื่อนๆนะคะ มีสังคมเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้เนาะ เป็นคนที่ อดีตที่ผ่านมาเจอเรื่องราวมาอย่างเยอะแยะมากมายคนคนนี้ค่ะ แล้วก็ ผ่านอุปสรรคการใช้ชีวิตมาอย่างมากมายนะคะ สมบุกสมบัน ล้มลุกคลุกคลานนะคะ ต่อสู้กับอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดีนะคะ แล้วก็เป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์ด้วย เพราะฉะนั้นเขาผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย คุณจะเจอคนที่เขาเข้าใจชีวิต เข้าใจการเดินหน้าของความสัมพันธ์ เอ่อ อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ แล้วก็ขี้หึง ขี้หวงด้วย มีความกระจ่างนะคะ เกิดขึ้น อาจจะพบเจอกันอย่างรวดเร็วกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ อาจจะผ่านโซเชียล แล้วก็ได้มาเจอกัน แล้วก็ตกหลุมรักซึ่งกันและกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ แน่นอนเขามองหาความสัมพันธ์แบบการสร้างครอบครัวการแต่งงานนะคะ มันจะมีเรื่องราวการห่างกัน การนิ่งกันแน่นอน มันจะมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์แน่นอน ความไม่เข้าใจหรือว่าทางไกลอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ลงตัว มันขลุกขลัก มันไม่ smooth นะคะ เพราะฉะนั้น มันจะเป็นอารมณ์ของความรู้สึกชอบจริงๆนะคะ ชอบมากๆด้วยความรู้สึกดีล้วนๆเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอกัน และเขาคนนี้หนักแน่นมากๆนะคะ หนักแน่นมั่นคงมั่นใจนะคะ ไม่กลัวสิ่งใดด้วย และเขาผ่านอะไรมาอย่างมากมายและอุปสรรคในชีวิตของเขา เขาเอาอยู่ เขารู้ว่าสถานการณ์แบบนี้ต้องแก้ไขยังไง สถานการณ์แบบนี้ควรจะเป็นไปยังไงนะคะ จะเข้าหาคุณอย่างไร จะปฏิบัติคุณอย่างไร จะเทคแคร์คุณอย่างไร และจะจีบคุณอย่างไร มันจะมีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน แต่ละครั้งแต่ละครั้งจนคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วนะคะ มันจะเกิดขึ้นโดยที่คุณจะได้ตัดสินใจ และคุณก็จะได้ใช้ความรู้สึก ความ คิด ความรู้สึกของตัวเอง ความสัมผัส sixth sense ของตัวเองอะค่ะ ตัดสินใจแล้วก็เลือกนะคะ คุณจะได้เรียนรู้กับจิตวิญญาณและก็ความรู้สึกของตัวเอง ระหว่างเขาคนนี้ เป็นโซลเมทที่เข้ามาได้พูดคุยกัน ได้สานความสัมพันธ์กัน แล้วก็พัฒนาเป็นความรัก พัฒนาเป็นครอบครัว เป็นรักแท้ และรักคุณตลอดไป เพราะเขาคนนี้จะมาสร้างครอบครัว อะไรก็ตามที่มันไม่มีความกระจ่าง มันจะมีความกระจ่างเกิดขึ้น มีความกระจ่างเกิดขึ้น มีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น แล้วก็เริ่มต้นใหม่แล้วก็มีความสุข เป็นพลังงานแห่งความสุข เขาจะเป็นคนที่ขี้เล่นน่ารัก friendly ดูดีมีเสน่ห์ ขี้หึงขี้หวงบ้าง แม้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะคะ มีอะไรเกิดขึ้น มีความห่างไกล มีความไม่เข้าใจอะไร เขาก็จะยังคงหวงแหนคุณมากๆ เพราะเขาจะเป็นคนที่หวงแหนความสัมพันธ์ หวงแหนคนรัก จะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือไปไหน เพราะเขาเจอแล้วคนที่เป็น soulmate ของเขา เขาจะ ปฏิบัติดีทุกอย่างนะคะ คือเหมือนกับว่า take care ดูแลเคารพแล้วก็ให้เกียรติ ให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าไปสู่บนพื้นฐานความเป็นจริง อย่าลืมด้วยว่าถ้าเป็นต่างชาติเขามีทริคในการลองใจเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูเขาเช่นกัน ได้มาเดทกันในตัวจริงก่อน แล้วก็นับเริ่มนับหนึ่งว่าเราจะรู้สึกว่าใช่ไหม หัวใจบอกว่าใช่หรือเปล่า เขาคือเขาคือคนที่ใช่จริงๆหรือเปล่า หรือว่าเราแค่ชอบเขา ความชอบก็คือการถูกชะตาต้องตาต้องใจกันแต่ครั้งแรกที่พบเจอ นั่นคือ soulmate และเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์เป็นรักแท้ แล้วก็จะเป็นรักแท้ที่เข้ามาเป็นรัก เดียวของคุณตลอดไป สร้างครอบครัวที่อบอุ่นนั่นเอง เพราะฉะนั้น ความกระจ่างจะเกิดขึ้น เพราะอดีตที่ผ่านมาเขาผ่านล้มลุกคลุกคลานมาอย่างมากมายแล้วคนนี้เขาไม่กลัวสิ่งใด เขาจะรู้ว่าเขาจะชนะหัวใจของคุณยังไง เขาจะรู้ว่าเขาจะเข้าหาคุณยังไง ห่างยังไง นิ่งยังไง จะจีบคุณยังไงนะคะ จะ take care คุณยังไง เขาจะปฏิบัติคุณดีมากๆ ซื่อสัตย์เคารพแล้วก็ให้เกียรตินะคะ ศีลเสมอกันเท่าเทียมกันมากๆ ถึงแม้มันจะมีความห่างความนิ่ง ความสับสน หรือว่าการรอคอยเกิดขึ้น แต่มันมีความกระจ่างนะคะ แล้วก็ไปต่อในความสัมพันธ์ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากความรู้สึกดีล้วนๆเลย ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้แชทหรือว่าได้คุยกันนะ หลังจากนั้นได้เจอกันก็รู้สึกว่ามีความผูกพันนะคะ เหมือนกับว่าถูกชะตาต้องตาต้องใจกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นความ รู้สึกว่าได้เจอ soulmate แล้วคนคนนี้นะคะ รู้สึกว่าคุยกันถูกคอเข้ากันได้ดี แล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันค่ะทุกคน step by step ไม่ต้องรีบนะคะ soulmate ที่เจอแล้วจะพัฒนาความสัมพันธ์กันจนเป็นรักแท้ และก็จะเป็นคนที่รักคุณตลอดไปนะคะ ดีมากๆเลยนะ พลังงานหนักแน่นมากค่ะ แล้วก็มีความกระจ่างเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าในแต่ละแต่ละโหมดนะคะ ของไพ่จะออกมาว่าจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นนะ กระทันหันนะ จะมีเรื่องราวที่ต้องให้คิดให้ตัดสินใจนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเดินต่อไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องมีอุปสรรคอยู่แล้ว และเรื่องของความรักก็มีอุปสรรคเช่นกัน และก็ต้องเป็นเรื่องของเวลาด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องของเวลา เพราะฉะนั้นปล่อยให้ วันเวลาพาไปนะคะ กับหัวใจแล้วก็ความรู้สึกให้มันโฟลว์ไปกับกาลเวลา อย่าลืมโฟกัสกับตัวเองให้มากที่สุด เดี๋ยวถ้าจังหวะคุณกับเขาได้แลกเปลี่ยนในการนะคะ เข้าหากันหรือว่าเรียนรู้กันมันจะมีจังหวะช่วงเวลาของชีวิตให้เป็นไปเนาะนะคะ จะเป็นสถานการณ์ที่เคารพ ที่เชื่อถือกันได้ ให้เกียรติกันได้ แล้วก็เคารพซึ่งกันและกันนะคะ คุณจะรู้สึกและสัมผัสได้ด้วยหัวใจของตัวเอง เซนส์สัมผัสของตัวเอง Healing Family Issues คนคนนี้เป็นสุภาพบุรุษแมน เป็น Family Man เป็นคนที่รักครอบครัว เขาจะมาปฏิบัติคุณแล้วก็รักคุณดั่งคนที่ อบอุ่นมากๆนะคะ เป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากๆเลยนะ Getting to know each other ค่ะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอคนใหม่ที่เข้ามาให้เรียนรู้กับเขาค่ะ ครั้งแรกนะ อย่าเพิ่งเทใจหรือว่าอะไรให้กันหมด เพราะว่าเรายังไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะ เพราะฉะนั้นให้โอกาสในความสัมพันธ์นะคะ Give your relationship a chance นะคะ ให้โอกาสความสัมพันธ์ที่จะเข้ามา แล้วก็ ให้วันเวลา พาเราและเขาเป็นไปตาม ช่วงจังหวะของชีวิตนะคะ อย่าเร่งรีบ อย่าโฟกัส มันเป็นสิ่งไม่ดีนะนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ เข้าหามากเกินไป มันก็จะยิ่งออก อะไรที่รวดเร็ว มันก็จะไปเร็วนะคะ อะไรที่ได้มายาก ยิ่งมีคุณค่า ยิ่งมีความหมายมากๆเลยนะคะ Release your ex ค่ะ ปลดปล่อยพลังงาน energy เก่าๆของตัวเองไปนะคะ เพราะว่าคุณจะได้เจอกับคนที่เขาเป็นโซลเมทของคุณจริงๆ ที่จะเข้ามาเป็นคนที่รักคุณตลอดไปนะคะ Express your love นะคะ มันจะไปต่อได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบโรแมนติกด้วย เพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์มันจะต้องเป็นอะไรที่เท่าเทียมกัน เสมอภาคกัน แล้วก็ love yourself first รักตัวเองก่อนนะ เพราะว่าความรักความโรแมนติกอ่ะ คุณจะดึงดูดคนที่เขา เคารพตัวเองแล้วก็รักตัวเอง เช่นกันกับตัวคุณเข้ามานะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ You deserve love คุณน่ารักค่ะ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดี ความรักที่ซื่อสัตย์ ความรักที่ให้เกียรติแล้วก็เคารพกันนะคะ กับ Random อี พี นี้ของเรา Soulmate ที่จะมาเป็นคนที่รักคุณจากนี้และตลอดไปค่ะทุกคน ขอให้พลังงานดีๆแบบนี้ กลับไปหากับทุกๆคนได้เจอ Soulmate รักแท้จริงๆที่มาเป็นรักเดียวใจเดียวของคุณ แล้วก็รักคุณตลอดไปนะคะ จากนี้จนชั่วนิจนิรันดร์เลยจริงๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันซินะคะ ไม่ได้ทอยลูกเต๋ากันมานานแล้วนะคะ ว่าได้เลขอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูซิ เลข เก้านะคะทุกคนนะ เลขเก้านะคะ ขอให้เป็นเลขเก้าที่สุขสมหวัง เก้าแห่งการสร้างครอบครัว เก้าใหม่ เก้าแห่งความสุข ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ประสบความสำเร็จในทุก ในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ทุกๆคนก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ